สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับของช่องเทพ ไม้ด่าง Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำวิดีโอเป็นการแบบรีวิวนะครับ ต้นไม้ของเราคือต้นที่โปรดปรานที่สุดของผมนั่นเองนะครับ วันนี้เริ่มจากอันดับหนึ่ง number one ของสวนผมเลยนะ ของบ้านผมเลยนะ ก็จะเป็นนะครับน้องโชคเก้าชั้นสนิมมาเบิลชมพูของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ที่อยากจะมาทำรีวิวก็คืออยากจะมาบอกแบบ ลักษณะของต้นไม้นะครับ ที่เราชอบเนาะที่เราเลือกเข้ามาเป็น คอลเลกชันของเรานะครับ ว่ามันจะมีลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็มาติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คือ number one นะครับของผมเลยนะตอนนี้ซึ่ง ก็คือโชคเก้าชั้นสนิม ด่างหินอ่อนนะครับแล้วกัดชมพูมาด้วยครับ ตอนนี้ที่มายึดครองอันดับหนึ่งเลยนะครับ สาเหตุก็คือตอนนี้ น้องได้แทงหน่อขึ้นมาแล้ว ถึงสามหน่อนะครับ บอกเลยว่า มันคุ้มมากแล้วมันก็จะว้าวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันนะครับ นี่ก็คือน้องต้นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ น้องต้นนี้คือไม้ที่เราเอฟมา เพราะว่า พอผมได้เห็นน้องนะ ผมหลงรักน้องขึ้นมาทันทีด้วยความว่า น้องคือสีสนิมนะครับ ซึ่งสีนี้บอกเลยว่ามันมีน้อยมากๆนะครับ ในตลาดซึ่งนานๆนะครับ จะเจอที่แบบโอ้โหสีสวยด่างดีอะไรอย่างนี้เหมือนน้องต้นนี้นะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะ สูงอยู่ แต่เราก็ถูกใจนะครับ ไม่มีคำว่าแพงอยู่แล้ว เราก็สอยน้องเข้ามาเป็นของเราซะ พอมาอยู่กับเรานะครับ แล้วเราก็ค่อนข้างจะมีการเทรนแสงเนาะหรือไล่แดดนะครับ จนสีชมพูน้องก็จะชัดขึ้นนะครับเนี่ยนะเห็นไหม ดูความชมพูน้องนะครับ ด่างดีด่างจนแบบโอ้โหทะลุจอออกมากันเลย หรือจะเรียกว่าแบบ สวยแบบ ตั้งแต่หน้าถึงหลังสวยจนถึงภายในก็ได้นะ นั่นไงเป็นไง แล้วตอนนี้คือความว้าวนะครับ น้องในไซส์ต้นแค่นี้เองนะ ไม่ใช่ต้นใหญ่ต้นโตครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกเขานะ มันมาจากวัสดุปลูก น่าจะเป็นกวักใบพลูถ้าไม่ใช่วัสดุปลูกก็คงจะเป็นเอามาฝากไว้ <laughs> ก็ที่นี่จะฝากกันไว้เยอะครับ บางทีกระถางนู้นเอาไอ้นี่ใกล้ๆมือก็ฝากเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวโตค่อยมาแยกอะไรแบบนี้นะครับ ความว้าวของน้องตอนนี้บอกเลยคือสามหน่อ บนดิน โอ้โห แล้วแทงหน่อขึ้นมาไม่พอดูลายครับ ดูลายของน้องนะครับ โอ้โห จัดจ้านมากนะครับ อันนี้คือหนึ่งหน่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้นี่นะตรงที่นิ้วผมชี้นะเห็นไหม อีกหนึ่งหน่อนะครับ แล้วยังมีหน่อเล็กๆอีกนี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม นี่นะโอ้โห เนี่ยสามหน่อบนดิน เดี๋ยวลองคิดดูนะครับ ว่าใต้ดินอ่ะจะมีอะไรมั่งมันน่าสนใจมาก มันทำให้ผมอ่ะอยากจะรื้อมากตอนนี้ผมว่าคันมือยิบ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 ผมอยากรื้อมากผมบอกเลยนะแต่ ผมไม่อยากกวนรากเขาไงแล้วทุกครั้งที่ผมรื้อต้นไม้เพื่อดูหน่อ มันจะเป็นความสามารถพิเศษของผมนะครับที่ผมจะเอานิ้วไปเขี่ยหน่อพวกนั้นให้หักตลอดผมก็เลยไม่อยากใช้ความสามารถพิเศษอันนี้กับน้อง ต้นนี้นะครับน้องสนิมสุดที่รักของผมนะครับ ก็ เลยยังไม่รื้อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวรอให้เขาพ้นมาเองเนาะเอาละครับวันนี้ก็คือต้นนี้นะครับลักษณะเลย คือรูปใบนะครับมีความเรียวยาวและมีความพลิ้วนะครับที่ขอบใบนะ แล้วก็คือมีลายด่างเป็นลายหินอ่อนนะครับหรือลาย marble ที่คนเขาชอบเรียกกันนะครับ นะครับเป็นพื้น marble แบบนี้เลยแล้วเปิดชมพูขึ้นมาแล้วทุกใบ คือ ต้องบอกเลยว่าต้นนี้ความสวยความเด็ดคือครบจบ ที่นี้เลยต้นเดียวเลยนะครับนี่ แล้วก็ ลักษณะนะครับของการที่เราดูแลน้องนะครับวิธีการรดน้ำอ่าเราก็จะลดโชคเก้าชั้นเนี่ยซึ่งปกติโชคเก้าชั้นเราจะไม่ได้รดทุกวันอยู่แล้วนะครับ เราจะรด สองสาม วันครั้งนะครับเพราะว่ามันเขาจะมีปัญหาเรื่องใบเนาะ อันนี้นี่เพิ่งมาเห็นเลยไม่รู้โดน น้ำหรือโดนน้องตั๊กแตนชลดาของผมมาเล่นงานไปเนี่ย แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไปวางรวมเนาะด้วยความว่าตรงนั้นแสงมันดีมากคือแสงเป็นจุดที่ แสงยามเช้าส่องกระทบถึงแบบเวลาอันพอเหมาะพอเจาะ แต่เขาไปอยู่กับดง ต้นไม้ที่แบบ ชอบน้ำ ทางผู้จัดการสวนก็เอาสายยางฉีดฉีดฉีดทุกวันจนน้องเริ่มมีตำหนินะครับของการ ใบช้ำน้ำขึ้นมาบ้างนะครับเราก็ ยังไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาก็หวังดีเนาะรดน้ำ เพื่อที่จะให้แบบต้นไม้ไม่แห้งไม่เหี่ยวไม่เฉาในฤดูหนาวเนาะแต่คราวนี้ไอ้ตัวนี้ด้วยความว่ามันไม่ได้ชอบน้ำไง มันก็เลยมีปัญหานิดหน่อยซึ่งเราก็ใช้วิธี ยกเก็บเอา พอเย็นปุ๊บเราก็ไปวางนะครับพอถึงช่วงช่วงเช้าช่วงอะไรที่ก่อนที่เขาจะรดน้ำเราก็ลุกเราก็มาเก็บเขาออกจากบริเวณนั้นเอา เพื่อจะป้องกันไม่ให้เขาโดนน้ำจากสายยางซึ่งมีความแรงนะ แล้วก็ จะแฉะเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ป้องกันปัญหาของ อาการช้ำน้ำน้ำเกินได้อยู่นะครับนิดนึง สำหรับแสงนะครับที่เราเลี้ยงตอนนี้การเทรนแสงเทรนแดดไล่แดดของเรานะครับ เราก็ยังพยายามจะให้น้องถูกแสงในช่วงเช้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือแสงแสงแดดในเวลาประมาณหกโมงเนาะถึงเก้าโมงสิบโมงแล้วแต่วันนะ บางวันถ้าแดดออกเร็วเก้าโมงเราก็เก็บแล้ว แต่บางวันคืออากาศครึ้มๆอย่างอย่างเช่นช่วงนี้วันนี้ ก็คือมันไม่มีแดดเนาะผมก็อาจจะเก็บที่สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็พิจารณาจากแสงแดดแต่ละวันตามความเหมาะสมนะครับ ในการไล่แดดเอาเนาะ แล้วแผนนะครับคือต้นนี้ผมเคย เอาออกตลาดนะครับ ถ้าคนที่ติดตามไลฟ์สดนะ ก็จะเห็นว่ามีนานๆครั้งที่เราเอาขึ้นมาเปิดราคานะครับ แล้วก็นานๆครั้งที่เราได้ไปออกของป้อมชวนปลูกนะครับ ก็ ดีใจครับที่ยังไม่มีคนเอฟ ไม่งั้นล่ะถ้าถ้าถ้าไปอยู่บ้านอื่นนะไปอยู่บ้านพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วนะแล้ว วันหนึ่งก็ถ่ายรูปกลับมาโอ้โหคุณเทพ โชคเก้าชั้นคุณเทพแตกหน่อมาเต็มเลยอย่างนี้ผมน่าจะต้องเศร้านะผมคงต้องเศร้าแน่นอน นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่เอฟน้องไปนะ ทำให้เรามีโอกาสได้เห็นหน่อสวยๆของเขานะครับเออหยอกนะแต่ถ้าอยากได้ตอนนี้ เอา เก้าพัน นะฮันแน่ไหนบอกว่าสุดรักอ่ะสุดรักแต่ว่าตังก็ต้องใช้เนาะ ก็ ถ้า เก้าพัน มาเอาไปเลยครับ <laughs> โอเคครับก็นี้มารีวิวมาโม้มาอวดต้นไม้สุดที่รักของตัวเองแล้วก็ คือก็อาจจะมีความรู้มั่งหรือไม่มีความรู้มั่งแต่อาจจะมีความบันเทิงนิดนึงนะสำหรับการได้มา เห็นหน้ากันนะครับได้มาการมาเจอกันนะครับกับ เอฟ ซี นะครับกับพ่อจ๋าแม่จ๋าเนาะเราก็แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามาชมนะครับ วิดีโอวิดีโอนี้นะแล้วก็ท่านที่จะเข้ามาชมเรื่อยๆเรื่อยๆต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับ แล้วก็นะครับใครที่ดูแล้วเกิดชอบนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับว่ากดติดตามนะครับช่องเทพ ไม้ด่าง Channel ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังหนึ่งก็คือเป็นกำลังใจให้กันนะครับสองก็ ทำให้ช่องของเราเดินหน้าต่อไปได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ